สวัสดีค่ะ นางสาวสังสมนรักงามครูกศนตำบลดอนทอง ได้รับมอบหมายจากนางนงรัตน์หุ่นธานีผอ.กศนอำเภอหนองโดน ให้จัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ในรูปแบบชั้นเรียนระยะสั้นนะคะจำนวน สี่สิบ ชั่วโมง ในรูปแบบออนไลน์ ระหว่างวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะจำนวน สิบ วันค่ะค่ะครูก็จะมีคู่มือและคลิปวิดีโอขั้นตอนการทำผ้าด้นมือ สี่สิบ ชั่วโมง ครูก็จะมีวัสดุมาแจกทั้งหมด สิบเจ็ด ชุดนะคะ
ที่หนึ่งนำแบบ ตัวกระเป๋าชิ้นตรงกลางนะคะ วางแบบตัดผ้าใยโพลี จะออกมาเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็วางแบบตัวผ้านะคะ ต่อไปก็เป็นตัวกระเป๋าชิ้นด้านข้างนะคะ จะตัดผ้าโพลีก่อนนะคะ สองชิ้น ตัดตามแบบ แล้วก็มาตัดผ้านะคะ สองชิ้น อันนี้คือตัวด้านข้างกระเป๋านะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ต่อไปตัดตัวกระเป๋าชิ้นใน อันนี้ไว้สำหรับ เป็นตัวกระเป๋าด้านในนะคะ เป็นกระเป๋าเล็ก แล้วก็ตัดสาย สายกระเป๋านี่เราจะตัดเป็นสองชิ้นนะคะ ผ้าเฉลียงไว้ทำสายกระเป๋า ขั้นตอนที่สองนะคะ นำใยโพลีกับผ้าที่ตัดไว้เรียบร้อยแล้วมาประกบกันนะคะ แล้วเราก็เนาโดยรอบนี้เลยนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เนา ทั้งตัวกลางกระเป๋าแล้วก็ตัวข้างกระเป๋านะคะ ข้างกระเป๋าสองชิ้น เสร็จเรียบร้อยเราก็มาตีตารางนะคะ ตีตารางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เนาด้น ด้นถอยหลังตามเส้นนี้ให้ครบนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ผ้าผ้ามันเคลื่อนแล้วก็สวยงามค่ะ